อันนี้ย้อมห้องก็แล้วย้อมเช้านี่ล่ะผู้ฉันแห้งไปเลยจะมาแก้ได้แล้วนี่ แก้แล้วนี่ก็มื้ออื่นเพิ่นว่าจังสิปั้นเพราะว่ามันค่ำแล้วอย่างไรอยู่จังสิแล้วนี่แก้ก็ยังมีแล้วอยู่ดอกมื้อนี้ ทำไมก็เฮาเอ็นแหลงเอ็นหงาย มัดมีอันนั้นแล้วคอสิริหวันวลีนั่นละนี่ แกะมันบาดนี่ แกะก็หึงจังแล้ว นี่มัดอันสุด สุดฉบับดั้งเดิมนี่ ตีนมันกะ ได้รู้ผู้เจอนะ หมู่เพิ่นมีเอ็ดรู้ผู้เจอซ้ำเขาว่าเอ็ดหญ้า ยุงสมอง ยายนี่เพิ่นเอ็ดฉบับดั้งเดิมนี่